สอยสอยบ่าวหนองบัวบ่เคยกินมันดู บัดพ่อเขาเฮ็ดให้กินดู คือมันดูแท้ บัดว่า อันนี้กะว่าสอยโอ้กราบสบายดีครับพี่น้องป้องปายสุขูสุคนพ่อลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาพ่อตาแม่ยายคุณพี่คุณน้อง นะครับ ผู้อยู่แดนไกลครับ มื้อนี้มหาเชฟนะครับ โอ้ เป็นไข้ตัวละครับมื้อวานเนี่ย <coughs> ไปเล่นหิมะหลายครับพวกนะครับ ก็เลยมากินนี่ซุปมันดูครับนี่ครับ เกี๊ยวเกาหลีนะครับ เกี๊ยวบ้านเฮานะครับบังเอิญมันดูครับเอามาเฮ็ดเป็นซุป คล้ายๆข้าวต้มครับพี่น้องเนาะ ต้มมันดูนี่แหละครับพี่น้องซุป ฮ้อนๆสดกินนำกันครับพี่น้อง <coughs> มันดูเนี่ยออกเสียงคล้ายๆภาษาอีสานบ้านเฮาเนาะ มันก็ มันดูมันดูนั่นนะเอาไปมาครับก็เลยกลายเป็นมันดูอ่าง่ายๆครับ เกี๊ยวนะครับเกี๊ยวเกาหลีครับสดก็ค่ำกันโอ้เจ็บคอครับแห้งพี่น้อง มันยอดมากพระเจ้าจอร์จ ค่อยยังชั่วโอ้กินยาพาราไปสี่เม็ดครับพี่น้องจังเศร้า เป็นหวัดครับ เพิ่นหาวไส้ซะแล้วเพิ่นหาวไส้ซะแล้ว มื้อวานนี่เนาะ ไม่เคยเล่นหิมะครับหิมะแรกครับมื้อวานหิมะแรก ตกอยู่เกาหลีใต้ครับก็เลยโดดดงๆสันตัว ไปหอบมาเฮ็ดกวางบักใหญ่ๆเบิ่งก่อนนะว่าสิเฮ็ดสโนว์แมนว่าซั่นว่า เฮ็ดไปเฮ็ดมามันกลายเป็นอุดๆกลมๆครับคือไอศกรีมนี่มันบ่แม่นไอ้สโนว์แมนซั่นแหล้ว อืม อืม ใครเนี่ยมียาอยู่ครับสัตยาพาราไปเราก็นอน หยุดงานหลายมื้อครับพี่น้อง ไม่ได้หยุดงานหลายมื้อเลยบ่ได้ไปไสครับ แค่นี้แล้ว ก็อักแต่อยู่ในห้องนี่แหละครับจังสิไปไสแล้ว ติดเชื้อก็หลายแล้วนะครับโรคเนาะ โรคปีสองพันยี่สิบ บ่เบิดเป็นจักเทื่อครับติดอย่างต่อเนื่องโควิดโควิดเนี่ย อืม ทะลุมือละพันแล้วครับอยู่เนี่ย โอ้จักเป็นตาหนายเป็นตาหายให้เนาะ จะกลับบ้านเมืองไทยก็บ่ได้กลับครับ ไปจี้เล่นเกียกขี้ตอกขี้ต้มเล่นน้ำฝนอยู่ แต่มาเล่นหิมะมันก็โอ้แตกต่างอย่างหนึ่งมันก็ บ่เป็นทาตัวนี้ครับ ปรับสภาพร่างกายมาท่านท่านครับพี่น้องเนาะ แล้วซุปมันดูครับนี่ครับมันดูโอ้ยค่ำ ตั้งไว้แป๊บเดียวนี่เศร้าหอนแล้วครับเพิ่งต้มใหม่ๆนี่ โอ้อากาศหนาวแห้งครับ เออ ค่อยยังชั่วค่อยยังชั่วบัดว่า คำไง อืม อืม ฝ้าวกินก่อนไปหน่อยมันเศร้าหวนหอมมาแสบ อืม บ่หยามหรอกครับมื้อนี้ไปเบิ่งก่อนครับ หมู่บ้านเนี่ย มันตกมือหนึ่งกว่ามันสิละลายมื้อนี้ว่ามันสิเป็นละลายเป็นจังไดครับ หลังจากครบมือหนึ่งเนี่ยนี่มาละลายเนี่ยเอ้ยเย็นเยือกๆครับจับตัวเป็นก้อนน้ำแข็งครับ อืม อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ไว้ให้มหาเชฟด้วยครับ สิพยายามครับ ให้คลิปให้ได้ลงมือละคลิปครับ ขันบ่ได้ก็เอา อาทิตย์หนึ่งจัก หาคลิปซะไปขันบ่ได้อีกเอาอาทิตย์หนึ่งจักสามคลิปซะไปพดเรื่องเอาไปเอาไปมาได้ <laughs> มาพี่น้องเนาะ คิดฮอดพี่เฮาคิดฮอดน้องทั้งบ้าน เฮาอยู่นะครับ ผมมหาเชฟนะครับบ่าวหนองบัวครับผม กับผู้ละอิสระคนอิสทั้งอิสราเอลนะ ได้กลับไปยามบ้านยามซองนะครับเนาะ ทางนี้มันโว้ย ครับอยากจะลงทะเบียนไว้ตั้งแต่สองเดือนที่แล้วเพิ่งคิวเหลือคิวสามพันครับ แต่ว่าผู้ใดมี ธุระด่วนก็ได้กลับอยู่ ผู้ใดบ่มีก็บ่ได้กลับไง คันธุระด่วนวีซ่าเบิด หรือเกิดเหตุฉุกเฉินจังซี่ ขอสถานทูตมันกลับได้ครับ ผมเข้าแชร์พยายามบ้าน เพิ่นว่าบ่ด่วนเพิ่นว่า รอคิวกันต่อไปล่ะครับพี่น้องเอ้ย อืม มันดูครับมันดู เออ มันดูไม่ใช่ดูมัน เบิ่งอย่างเดียวแล้วไม่ค่อยกินเท่าไหร่ เป็นไข่แม่มันกะ สดหอนๆกับไข่แม่อยู่เลยเนาะ โอเคครับพี่น้องบางไปทุกกูทุกคนโอ้เจียงตับแล้วเนาะ เดี๋ยวนะครับสิออกผ้าไปเบิ้งหิมะครับหิมะที่มันละลายแล้วโอ้คือสิหนาวแห้งค่ะ หลังจากตกมาคืนนึงไปว่าสังเกตการณ์มั้งครับ เนาะครับเนาะกินเบิร์ดกันครับโอ้เบิร์ดแล้วล่ะทำนี่ก็ได้ ฝากพี่ฝากน้องกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันแน่เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากแน่เด้อฝาก subscribe ไว้ เป็นกำลังใจให้มหาเชฟแน่เด้อพี่น้อง พี่น้องขอบคุณหลายๆที่ติดตามครับ ครับพบกันคลิปลงจิตนะครับ